สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่นะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ ซึ่งเราจะเอามาทำเป็นพวงมาลัยนะคะ หรือบางคนอาจจะเอาไปต่อยอดทำเป็นบายสีทำเป็นอะไรก็ได้อะค่ะ อันนี้ดอกรักนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ หนึ่งมีกระดาษทิชชู่ค่ะ ของเซล็อกเอ็กต้านะคะ แล้วก็ สอง ฟอราเทปสีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวอ่อนแบบนี้ถ้าเกิดใครไม่มีใช้เป็นสีเขียวเข้มขึ้นมานิดนึงก็ได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ใช้สีเขียวที่เข้ม เข้ม เข้มมากอะค่ะ เพราะทำออกมาแล้วจะไม่สวย เนี่ยค่ะ นะคะ เข้มมานิดนึง ถ้าเข้มมากกว่านี้จะไม่สวยค่ะ นะคะ นะคะ แล้วก็ สาม ไม้จิ้มฟันค่ะ ไม้จิ้มฟันหัวตัด แหลมข้างหนึ่ง ทู่ข้างหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ กระดาษแข็งค่ะ อันนี้เราตัดขนาดเท่าเหรียญสิบนะคะ เอาไว้ทำเป็นแบบที่จะตัดกระดาษทิชชู่อะค่ะ วิธีการทำนะคะ กระดาษทิชชู่เนี่ยค่ะ นะคะ พับตามแนวขวางอะค่ะ คือด้านปรุหาด้านปุค่ะ นะคะ พับไปหนึ่งทบ จะได้แบบนี้ แล้วก็พับอีกทบหนึ่งค่ะ นะคะ จะได้แบบนี้ พับครึ่งค่ะ แล้วตัด นะคะ แล้วเราก็ตัดอีกครึ่งหนึ่ง หนึ่งแผ่นนะคะ เราจะได้สี่ชิ้นค่ะ นะคะ เราจะได้สี่ชิ้นนะคะ แล้วเราก็เอาแบบกระดาษแข็งเนี่ยค่ะ เอามาวางนะคะ วางลักษณะนี้ เราจะทำแบบ เราก็ตัดตามอันนี้เลยค่ะ ตัดตามแบบวงกลมเลยนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ อันนี้คือตัว ตัวดอกมะลิด้านในนะคะ ทีนี้เราจะมาทำที่ห่อ ห่อตัวดอกมะลิ นี่ค่ะ กระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็พับตามยาวค่ะ พับตามยาวหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็ตัดตามรอยที่เราพับค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ตัดให้ได้สามส่วนนะคะ หนึ่ง สอง และอันนี้สามนะคะ ซึ่งหนึ่งแผ่นอันนี้เราจะได้ตัวห่อเนี่ยหกชิ้นค่ะ ตัวห่อหกชิ้นแบบนี้นะคะ ฟอร่าเทป เราใช้แค่ครึ่งหนึ่งอะค่ะ คือเราตัดครึ่ง ใช้เส้นเล็กค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ ความยาวเท่าไหร่แล้วแต่ จะทำอะค่ะ เราก็พับ พับทบไปเรื่อยๆนะคะ พับทบไปเรื่อยๆ แล้วแต่ความถนัดจะเอายาวเอาสั้นแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็ตัดครึ่ง ครึ่งแบบนี้ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้สองชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็คลี่ออกค่ะแล้วดึงค่ะ ยืด แนะนำว่าถ้าทำนี่ให้ตัดตัววงกลมนี้ไว้นะคะ เยอะๆ แล้วก็อันนี้เราจะได้มาห่อทีเดียวไม่ต้องเสียเวลา ไม้จิ้มฟันนี่ถ้าเกิดหาแบบที่มันทู่ด้านหนึ่งไม่ได้นะคะ ก็อันนี้แหลมสองข้างนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดข้างหนึ่งอะค่ะ ที่เราใช้ทู่เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แบบแหลมเนี่ย เขาจะไปทิ่มตัวกระดาษทิชชู่อะค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดละนะคะ นี้เราก็เริ่มห่อค่ะ เราเอากระดาษทิชชู่ที่เป็นวงกลมนะคะ เอาไม้จิ้มฟัน วางกึ่งกลางอะค่ะ แล้วพับลงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับลงมานะคะ ให้หัวแหลมๆหน่อย จะเหมือนกับเห็ดเนี่ยค่ะ เหมือนดอกเห็ดอะค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอาตัวห่อนะคะ จับวางทะแยง ทะแยง เอาไว้กึ่งกลางนะคะ แล้วทะแยงมุมแบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงมา ลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับลงมา เราลูดลงมาค่ะ แล้วมันจะมีเหลี่ยมๆ เหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ อย่าพับนะคะ เหลี่ยมๆแบบนี้ เราจับเขาลงมาเฉยๆนะคะ แล้วก็จับลงมา ถ้าพับแล้วมันจะไม่สวยค่ะ มันจะไม่ธรรมชาติ เนี่ยค่ะ จับเขาลูดลงมาค่ะ แล้วเราจะได้ดอกมะลิที่เหมือนจริง อีกนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้ววิธีพันนะคะ ที่เรายืดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราพาดขึ้นไปข้างบน ขอบเส้นของฟลอราเทปเนี่ยค่ะ จะอยู่ จะอยู่แนววงกลมด้านในค่ะ ที่เราตัดเราทำไว้ก่อนที่เราจะเอาอันนี้ห่อค่ะนะคะ แล้วเราก็พันไปหนึ่งรอบเนี่ยค่ะ พันไปหนึ่งรอบก่อน จะได้แบบนี้ แล้วเราก็พันลงมาค่ะ สักประมาณเซนครึ่งนะคะ อย่าให้บางมากนะคะ เพราะบางมากเวลาเราดึงออกจากไม้จิ้มฟันมันจะดึงยากค่ะ เนี่ยค่ะ สักเซนครึ่ง พอเราจะจบชิ้นงานเนี่ยค่ะ หมุนพันตรงๆนะคะ สักหนึ่งรอบถึงสองรอบค่ะ เราก็ตัดเนี่ยค่ะ เราจะได้ดอกมะลิแบบนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาทำคลิปดอกรักให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ